บทที่602ทองเพลิงฟ้า7สี แน่นอนเสี่ยวซานขัดจังหวะเขาเข้าใจความกังวลของผู้อาวุโสอย่างไรก็ตามตระกูลพยัคฆ์ผสมต้องเผชิญกับความยากลำบากมากเกินไปและมันไม่ง่ายเลยที่จะแก้ไขความขัดแย้งในสายเลือดเป็นเรื่องปกติที่ผู้อาวุโสที่ทำงานหนักคนนี้จะต้องกังวล หุบเขาทองจะเป็นบ้านของพยัคฆ์ผสมตลอดไป ขอบคุณผู้มีพระคุณผู้อาวุโสคนแรกกำลังจะโค้งคำนับเสี่ยวซานแต่ได้รับการห้ามจากเสี่ยวซาน ผู้อาวุโสข้าจะอยู่ที่นี่ชั่วขณะหนึ่งอย่างหนึ่งเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บและอีกอย่างหนึ่งคือการเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันของหุบเขาทองของเรา ด้วยการเติบโตของต้นไม้สีทองโบราณพลังงานชีวิตในหุบเขาจึงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าวงเวทจะยังสามารถครอบคลุมพื้นที่นี้จากการค้นพบได้และจะไม่มีการรั่วไหลของพลังงานชีวิตแต่พลังงานชีวิตยังคงมีผลกระทบต่อพืชพันธุ์รอบๆหุบเขาเมื่อเสี่ยวซานกลับมาก่อนหน้านี้เขาพบว่ามีพืชพันธุ์มากมายที่เติบโตอย่างเขียวชอุ่มดีกว่าที่อื่นมากเมื่อผู้คนสังเกตเห็นแล้วจะเป็นปัญหาใหญ่ ตอนนี้เขาไม่ใช่ฐานการฝึกฝนที่เขามีตอนที่เขาสร้างรูปแบบเวทมนต์ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งหรือทรัพยากรเขาต้องมีมากมายมหาศาล จำเป็นต้องจัดรูปแบบที่นี่ใหม่หนึ่งคือการเพิ่มขอบเขตของหุบเขาสีทองและอีกอย่างคือการปกป้องพลังงานชีวิตไม่ให้รั่วไหลออกมาและเพื่อแยกทุกสิ่งภายในที่นี่ให้ดีขึ้น ต่อไปเขาต้องแยกแยะผลประโยชน์จากสารบรรพบุรุษที่นี่และจะมีความผันผวนของพลังงานที่รุนแรงและเขาจำเป็นต้องมีความสามารถในการแยกตัวที่แข็งแกร่งขึ้นด้วย ไม่มีปัญหาผู้มีพระคุณหากในเผ่าพยัคฆ์ผสมของเราสามารถทำประโยชน์อะไรพูดได้เลยหนุ่มๆในตระกูลถือว่าเจ้าเป็นตัวอย่างทุกคนเต็มใจที่จะติดตามเจ้า โอเคเสี่ยวซานไม่สุภาพบางอย่างก็ต้องการใครสักคนจริงๆตลอดทั้งสัปดาห์ถัดไปเขายุ่งอยู่กับการจัดรูปแบบวงเวทด้วยทรัพยากรต่างๆที่เขานำกลับมา เขาได้ขยายและปรับปรุงรูปแบบภาพลวงตารอบๆหุบเขาทองคำทำให้จำนวนรูปแบบภาพลวงตาเพิ่มขึ้นเป็น81แบบเป็นแถวขนาดใหญ่รับรองได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะมีขุมกำลังในระดับจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่บินอยู่ก็ตามมันจะไม่พบเบาะแสต่อไปนี้แน่นอนหลักฐานก็คือว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เจาะเข้าไปในภาพลวงตาโดยตรง ในเวลาเดียวกันมันยังเพิ่มพลังป้องกันและรวบรวมวิญญาณให้พลังงานแก่ต้นไม้เก่าแก่สีทองเพื่อช่วยให้มันเติบโต ภายใน1สัปดาห์รอยเลือดทั้งหมดในร่างกายของเสี่ยวซานก็หายเป็นปกติมีเพียงสติเท่านั้นที่ไม่กลับสู่สภาวะที่ดีที่สุดก่อนหน้านี้ เขาไม่รีบแม้ว่าสติของเขาจะลดลงแต่ความเร็วในการฟื้นตัวและการปรับปรุงก็เร็วขึ้นกว่าเดิมหลังจากเสร็จสิ้นการจัดวางหุบเขาทองแล้วขั้นตอนต่อไปคือการแยกแยะสิ่งดีๆที่เขาได้รับมาก่อนอย่างละเอียด เสี่ยวซานไม่เคยต้องการที่จะเผชิญกับความรู้สึกไร้อำนาจเมื่อเขาถูกไล่ล่าโดยจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ในอนาคตสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญก็คือการมีอยู่ของระดับนี้ดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมการบางอย่างเพื่อที่จะสามารถต้านทานระดับนี้ได้ แก่นแท้ของเลือดจระเข้เวลาและเลือดอินทรียักษ์ปีกทองที่ได้รับในราชสำนักบรรพบุรุษได้รับการมอบให้กับกูหลี่และเฉิงจือเฉิง เมื่อเขากลับมาครั้งล่าสุดเขาใช้กระดูกหางจิ้งจอกเพื่อช่วยให้สาวจิ้งจอกแดงปรับปรุงสายเลือดของพวกเขาด้วยการทำให้สายเลือดบริสุทธิ์ความแข็งแกร่งของเด็กผู้หญิงเหล่านี้ดีขึ้นมากผู้ที่แย่ที่สุดได้ไปถึงฐานการฝึกฝนขั้นที่5แล้วและแดงหนึ่งได้มาถึงขั้นที่7แล้วต้องบอกว่าในทวีปนางฟ้าความแข็งแกร่งของสายเลือดนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทุกเผ่าพันธุ์ ที่สำคัญกว่านั้นกระดูกหางจิ้งจอกได้เพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของการฝึกฝนด้วยขีดจำกัดบนนี้สำคัญมากซึ่งหมายความว่าสามารถเลื่อนระดับให้สูงขึ้นได้และปัญหาเดิมของเลือดที่บางได้รับการแก้ไขแล้ว นอกเหนือจากรายการที่ได้รับเหล่านี้แล้วรายการที่สำคัญที่สุดคือสัญญาณการเวลาอวกาศนี่ไม่ใช่แค่ต้นแบบของอาวุธศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ยังสามารถดำรงอยู่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดได้อีกด้วยก่อนที่จะกลั่นกรองเสี่ยวซานได้ยืมพลังของมันมาแล้วมากกว่า1ครั้ง นอกจากสัญญาณการเวลาอวกาศแล้วยังมีหินสีดำขนาดใหญ่อีกด้วยเสี่ยวซานได้คิดวิธีใช้สิ่งนี้แล้ว นอกจากนี้ระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาได้รับการปรับปรุงและทองเพลิงฟ้าของค้อนห้าวเทียนยังสามารถกลั่นได้อีกไม่ว่าจะเป็นการสร้างหินสีดำหรือสัญญาณการเวลาอวกาศเป็นไปไม่ได้ที่จะมีบางอย่างอยู่ในมือพร้อมกันอย่างแน่นอน หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วเสี่ยวซานก็ตัดสินใจที่จะปรับปรุงทองเพลิงฟ้าก่อน สถานที่กลั่นได้รับเลือกในหุบเขาเสี่ยวซานขอให้สาวแดงปกป้องรอบนอกครั้งแรกเขาสร้างวงกลมแยกหลายวงเพื่อแยกเสียงและพลังงานและจากนั้นก็เริ่มการปรับแต่งของเขา คุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของทองเพลิงฟ้าคือไม่สามารถกลั่นด้วยแรงภายนอกและอุณหภูมิสูงที่แผดเผาสามารถเผาวัสดุทั้งหมดได้ หากเขาต้องการจะขัดเกลาเขาต้องใช้พลังจิตเพื่อทำให้ลักษณะดีขึ้นและเป็นการดีที่สุดที่จะขัดเกลามันด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะได้ใช้พลังที่แท้จริงของมัน อาจกล่าวได้ว่าค้อนห้าวเทียนรุ่นดั้งเดิมนั้นเป็นเพียงรูปทรงที่หยาบที่สุดเท่านั้นและไม่เคยผ่านการขัดเกลามาก่อนการฝึกฝนครั้งก่อนของเสี่ยวซานนั้นไม่เพียงพอดังนั้นเขาไม่ได้ลองเขาเพียงแค่ใช้เหล็กเพลิงฟ้าทองคำเพื่อชำระพลังทางจิตวิญญาณของเขาให้บริสุทธิ์ แต่ตอนนี้จิตสำนึกของเขาดีขึ้นมากและตอนนี้บุคลิกภาพของจิตสำนึกของเขาก็มีการพัฒนาเช่นกันและเขาสามารถขัดเกลาเหล็กเพลิงฟ้าทองคำได้แล้ว ค้อนห้าวเทียนลอยอยู่อย่างเงียบๆต่อหน้าเสี่ยวซานเนื่องจากการแยกวงเวททำให้อุณหภูมิภายในถ้ำเพิ่มขึ้นอย่างมาก เสี่ยวซานปกคลุมค้อนห้าวเทียนด้วยพลังจิตรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างเงียบๆเหล็กเพลิงฟ้าทองคำเป็นโลหะที่ทรงพลังที่สุดที่มีคุณสมบัติไฟและมีฤทธิ์อย่างมากในตัวเองพลังงานที่ร้อนแรงยังมีความผันผวนต่ำและแม้แต่จิตสำนึกก็สามารถเผาไม่ได้ เนื่องจากเสี่ยวซานเคยใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาดึงมันมาหลายครั้งแล้วการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณระหว่างค้อนห้าวเทียนและเสี่ยวซานก็ยังค่อนข้างใกล้เคียงกันและก็ไม่ได้ถูกขับไล่โดยพลังทางจิตวิญญาณของเขามากนัก รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเสี่ยวซานแสงสีม่วงกระพริบในดวงตาของเขาและพลังทางจิตวิญญาณของเขาได้รับการปรับปรุงผ่านเนตรปีศาจสีม่วงกลืนกินทองเพลิงฟ้าโดยตรง ทองเพลิงฟ้าสั่นเล็กน้อยจากนั้นความร้อนแผดเผาที่ลุกโชติช่วงมันเป็นความจริงที่พลังทางจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถขัดเกลามันได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณด้วย นอกจากนี้มันยังสามารถจุดไฟพลังวิญญาณด้วยตัวมันเองและแม้กระทั่งเปลี่ยนมันเป็นสารอาหารของมันเองโดยการเผาพลังทางจิตวิญญาณของมัน เสี่ยวซานไม่ได้ใจร้อนหรือใจร้อนเกินไปจิตสำนึกทางวิญญาณเล็กน้อยถูกซ่อนอยู่ในพลังวิญญาณและทันใดนั้นก็เทมันลงในทองเพลิงฟ้า และในวินาทีต่อมาค้อนห้าวเทียนก็สั่นอย่างรุนแรง จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์เพียงเล็กน้อยที่เจาะเข้าไปในร่างกายของมันนั้นเทียบเท่ากับการควบคุมมันจะคืนดีได้อย่างไรและเปลวเพลิงก็ระเบิดออกทันที มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นในระหว่างกระบวนการระเบิดเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงสีแสดสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าและสีม่วงและสีทั้ง7จะกระพริบต่อเนื่องทุกครั้งที่สีเปลี่ยนไปอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น1จุดการเผาไหม้ภายในอย่างบ้าคลั่งพยายามเผาจิตสำนึกของเสี่ยวซาน ถ้าไม่ใช่ก่อนที่จะได้รับจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์จากตรีศูนย์ทองคำเพื่อมีอิทธิพลต่อการวิวัฒนาการในครั้งนี้เสี่ยวซานก็ทนไม่ได้จริงๆแต่ตอนนี้จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาแตกต่างออกไปมันคือจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการผสมอย่างแท้จริงด้วยลมหายใจระดับราชาเทพ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเผาไม่อย่างไรสติของเสี่ยวซานยังคงไม่สั่นคลอนและทองเพลิงฟ้าบริสุทธิ์ทั้งหมดเริ่มเปลี่ยนแปลงในปริมาณมากในระหว่างกระบวนการเผาไม่นี้สิ่งเจือปนกลายเป็นเถ้าลอยและเปลวเพลิงหลากสีสันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เสี่ยวซานสัมผัสได้ถึงความผันผวนของเปลวไฟอย่างเงียบๆและจิตสำนึกของเขาก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันแต่ภายใต้เปลวไฟหลากสีสันที่แผดเผาจิตสำนึกนั้นก็สว่างขึ้นเรื่อยๆแท้จริงแล้วมีความรู้สึกของจิตสำนึกทางวิญญาณที่ถูกทำให้บริสุทธิ์ การฝึกฝนของเขาไม่เพียงพอแต่พลังทางจิตวิญญาณของเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แต่ตอนนี้เขารู้สึกเช่นนี้แม้ด้วยความรู้สึกตัวของเขาแทนที่จะแปลกใจเสี่ยวซานกลับรู้สึกยินดีและฉีดจิตสำนึกแห่งสวรรค์ลงไปในนองเพลิงฟ้าในทันทีปล่อยให้มันเผาไม่ต่อไป ขนาดของจิตสำนึกก็หดเล็กลงเช่นกันแต่กลับสว่างไสวและแพรวๆมากขึ้นเรื่อยๆทองเพลิงฟ้าหลากสีได้สว่างขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากการสะท้อนกลับของการเผาไหม้ของสติสัมปชัญญะ